สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของน้องขวัญพาบ้านนะคะ เราพบกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะ ในวันพุธที่สี่กันยายนนะคะ วันนี้น้องก็มาค่อนข้างจะดึกเลยนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งเลิกจากงานประจำเนาะ มีเวลามาลงคลิปพระบ้านๆให้รับชมรับฟังนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เปิดใจเข้ามาชมคลิปของน้องขวัญครั้งแรก พี่กดติดตามช่องของน้องขวัญพาบ้านไว้นะคะ และพี่จะไม่พลาดในทุกๆ อี พี เลยนะคะ ที่น้องลงคลิปพระบ้านๆให้รับชมรับฟังนะคะ และ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ พี่ๆที่เข้ามาชมแล้วนะคะ น้องขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ กดถูกใจให้กับช่องของน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับแม่ค้านะคะ ได้มีกำลังใจในลงในการลงคลิปครั้งถัดๆไปนะคะ และวันนี้นะคะ น้องก็มีพระบ้านนะคะ มีพระบ้าน ทั้งทราบที่มาและไม่ทราบที่มานะคะ เพราะว่าเป็นพระน้องได้มาต่างต่างที่นะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะคะ มีมาไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่มีมาพอได้แบ่งปันนะคะ ช่องทางการติดต่อของร้านน้องนะคะ ตามเบอร์โทรที่น้องแปะไว้ที่หน้าจอเลยนะคะ คือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ หรือพี่จะทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็เป็นเบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ พี่ทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ บวกเพิ่มเพื่อน เพื่อขอภาพเพิ่มเติมในการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวน้องส่งภาพเพิ่มเติมให้เนาะ และร้านของน้องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางน้องบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ แต่หากลูกค้าสะดวกโอนรายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ คุณลูกค้า และทั้งนี้ทั้งนั้นน้องเน้นย้ำมาตลอดทุก อี พี เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องใจร้อนนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆชมนะคะ ถูกใจมั่นใจเหรียญไหนนะคะ พี่ค่อยปิดนะคะ แต่หากพี่ยังลังเลใจพี่ก็สามารถขอภาพเพิ่มเติมน้องได้ตลอดนะคะ และวันนี้น้องมาดึกนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาน้องก็จะค่อยๆแนะนำทีละรายการนะคะ ไปเรื่อยๆ บางรายการน้องอาจพูดเร็วนะคะ ภาพไม่ชัดเจน พี่ทักหาน้องได้นะคะ เราก็ไปที่รายการแรกเลยนะคะ วันนี้ วันนี้รายการแรกนะคะ น้องมีภาพนะคะ มีภาพถ่ายหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นภาพถ่ายเก่าๆนะคะ เป็นภาพถ่ายเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเงินนะคะ ใส่กรอบให้สามารถแขวนแขวนได้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ขนาดประมาณ สิบเซน น่าจะประมาณสิบเซนนะคะ ลูกค้า รายการนี้นะคะ เป็นภาพถ่ายเก่าๆสวยๆแบบนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ภาพถ่ายสี่ร้อยรายการถัดมานะคะเป็น เป็นรูปหล่อแม่นางกวักนะคะ เป็นรูปหล่อแม่นางกวักแบบนี้นะคะเป็นแม่นางกวักเก่าๆนะคะ กวักเงินกวักทองนะคะ นี่คราบไข่เก่าเกาะแบบนี้เลยนะคะเป็นแม่นางกวัก เก่าๆนะคะเก่าดีสวยดีนะคะรายการนี้ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐาน รายละเอียดใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ แม่นางกวักรายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อรวยนะคะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะคะ นี่นะคะรายละเอียดชัดเจนแบบนี้นะคะรายละเอียดชัดเจนแบบนี้ องค์ไม่ใหญ่นะคะเป็นองค์เล็กๆนี่ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะจังหวัดอยุธยา ใต้ฐานใต้ฐานตอกว่ารวยแบบนี้นะคะ นี่รายละเอียดใต้ฐานตอกว่ารวยแบบนี้เลย นี่นะคะ หลวงพ่อรวยรายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะใส่กรอบพลาสติกให้นะคะพร้อมขึ้นคอพร้อมใช้เลยนะคะเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้นะคะกรอบค่อนข้างเก่าเนาะน้องได้มาสภาพนี้แล้วนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยอยู่นะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตามหาลาภนะคะของหลวงพ่อสาครเนาะเนื้อนวะนะคะเป็นพระปิดตานะคะ มหาลาภนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ ด้านหลังนะคะเป็นยันแบบนี้ เนื้อนวะนะคะ ใต้ฐานค่ะ เนื้อนวะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระปิดตาองค์เล็กๆนะคะเนื้อนวะสวยๆแบบนี้นะคะ ของหลวงพ่อสาครนะคะรายการนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็น เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญนี้มีผิวเปิดตามธรรมชาตินะคะผ่านการใช้งานแน่นอนน้องได้มาเหรียญค่อนข้างสึกแล้วนะคะด้านข้างเป็นรูปดอกบัวแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะคะ แต่ว่าสึกแล้วนะคะ รุ่นปิตุภูมินะคะ นี่ นี่นะคะ ด้านหลัง รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เป็นองค์เล็กๆนะคะ เป็นองค์เล็กๆสามเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ของหลวงปู่ทิม ใส่กรอบให้นะคะ สวยๆคลาสสิกนะคะ องค์เล็กๆ รวมสามเนื้อสาม สามเหรียญแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีด้ายสายสิญจน์แบบนี้ นี่เลี่ยมใส่กรอบให้สวยๆคลาสสิกแบบนี้นะคะ สามเหรียญสามร้อย รวมกันแบบนี้นะคะ ค่าเลี่ยมก็เป็นร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ารายการนี้คุ้มนะคะ สามเหรียญสามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ ของหลวงพ่อเชิญ ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลยนะคะ สมเด็จปกโพ ของหลวงพ่อเชิญนะคะ นี่ สวยๆนะคะ สวยๆคลาสสิกเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ลายเส้นลายยันแบบนี้นะคะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นพระปิดตานะคะ พี่ดูผิวนะคะ ดูผิวดูเนื้อนะคะ ด้านหลังค่ะ ชัดเจนนะคะ ออกวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะเนาะ นี่นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองหิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆนะคะ แต่ว่าเวลาน้องลงกล้องให้สีจะซีดนะคะ แต่เหรียญจริงเป็นสีทองสวยมากเลยนะคะ ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ เก็บได้นะคะ เก็บไว้บูชา เก็บไว้สะสมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นยันห้าแบบนี้นะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ สวยนะคะ รายการนี้สวยมากเลยนะคะ ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาเก็บได้นะคะ รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่แสนนะคะ เหรียญหลวงปู่แสนนะคะ วัดบ้านหนองจิก สวยๆหิ้งๆแบบนี้เลยนะคะ ผิวแบบนี้เลย ผิวตามกล้องเลยนะคะ ลูกค้าผิวสวยๆหิ้งๆแบบนี้ต่อโค้ดชัดเจนนะคะ ลูกค้า รายการนี้นะคะ หลวงปู่แสนนะคะ มีโค้ดชัดเจนนะคะ ผิวสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดตามนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นรุ่นเงินรวยเงิน รวยทอง แสนมั่งมีนะคะ หลวงพ่อแสนนะคะ วัดบ้านหนองจิก รายการนี้สวยนะคะ รายการนี้สวยๆแบบนี้เลย ผิวตามกล้องเลยนะคะ ลูกค้ารายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อย รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อโม่นะคะ หรือพระอุปชาโม่นะคะ วัดจันทนาราม ถ้าน้องออกเสียงผิดน้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ พระอุปชาโม่ นี่รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ รายละเอียดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จังหวัดชัยนาทนะ ด้านหลังค่ะ พี่ค่อยๆดูค่อยๆชมนะคะ หากแต่หากพี่ใจร้อนเหรียญไหนรายการไหนพี่สามารถโทรตามเบอร์โทรที่น้องแปะไว้ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่มห้าสิบบาท พระอุปชาโมรายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองผิววิบวับแบบนี้เลยค่ะ หลวงปู่แหวนนะคะ หลวงปู่แหวนรายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ นี่ผิวแบบนี้เลยนะคะ มีผิวเปิดตามธรรมชาตินิดหน่อยนะคะ มีผิวเปิดตามธรรมชาตินิดหน่อย มีรอยจานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ทราบว่าลูกค้าพอจะเห็นไหม มีรอยจานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า น้องพยายามลงกล้องให้เห็นนะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการนี้ห้าร้อยมีรอยจานสวยๆนะคะห้าร้อย รายการถัดมานะคะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวไซส์ไม่ใหญ่นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมขึ้นคอพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกให้หลานได้ได้ใช้ได้นะคะรายการนี้เป็นเหรียญเล็กๆน่ารัก หลวงพ่อหลิวนะคะ นี่ เต่าหลวงปู่หลิวรายการนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแบนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแบนนะคะเป็นเหรียญเก่าๆนะคะออกวัดท่าเตียน เก่าดีสวยดีนะคะรายการนี้เก่าดีสวยดีเลย นี่มีคราบใครความเก่าเกาะแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์วัดท่าเตียนนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อย รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะคะเป็นเหรียญกลมๆนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีโค้ดชัดเจนนะคะนี่นะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะต่อโค้ดชัดเจนนะคะ หลวงปู่แสนนะคะ สวยนะคะสวยอีกแล้วนะคะรายการนี้ ด้านหลังค่ะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ รายการนี้สวยๆนะคะเป็นเศรษฐีโภคทรัพย์นะคะรุ่นเศรษฐีโภคทรัพย์หลวงปู่แสนรายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระผงนะคะหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่มนะคะ เป็นพระผงน้องได้มาแบบนี้นะคะเจ้าของเขาใส่ถุงไว้แบบนี้เลยใส่ถุงซีลไว้แบบนี้ ออกวัดป่าหนองหล่มนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะนี่ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออั้นนะคะวัดหนองเสือ หลวงพ่ออั๋น หลวงพ่ออั๋นหรือเปล่า วัดหนองเสือนะคะจังหวัดนครปฐมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะรายการนี้ นี่นะคะสวยๆอีกแล้วนะคะสวยๆอีกแล้ว นี่นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ รายละเอียดตามนี้เลย ด้านหลังค่ะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเก่าๆน้องไม่ทราบที่นะคะ แต่พี่ดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อดูผิวนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ถูกใจพี่ปิดได้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ผิวเก่าๆแบบนี้เลย ถ้าพี่ถูกใจพี่ปิดได้เลยนะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ เป็นเนื้อหาแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ รายละเอียดชัดเจนนะคะ ตอกโค้ดชัดเจนเลย รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนวลนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนวลนะคะ อินทสาโล หลวงพ่อนวลอินทสาโลนะคะ ครบรอบ แปดสิบหก ปีนะคะ ออกวัดทรายคำค่ะ ลายเส้นลายยันชัดเจนนะคะ ลายเส้นลายยันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อทันใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจนะคะ ใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบให้สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมาเป็นเหรียญพระพุทธนะคะ พี่เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ ใส่กรอบเลเซอร์ให้สวยๆแมทแบบนี้เลยนะคะ เป็นผิวเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ นี่ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ รายละเอียดตามนี้เลย ด้านหลังนะคะ รายการนี้น้องไม่ค่อยได้เจอนะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นปู่ฤาษีนารอดนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ พ่อปู่ฤาษีนารอดนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้แต่ว่าไม่มีห่วงนะพี่นะ แต่สวยนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ปู่ฤาษีนารอด เป็นเหรียญไหว้ครูนะคะนี่ ด้านหลังเป็นรูปตะโพนนะคะ ด้านหลังเป็นรูปตะโพนนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานไหว้ครูนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อย รายการถัดมานะคะ เป็นพระผงหลวงปู่สวงนะคะ หลวงปู่สัจจะนะคะ หรือหลวงปู่สวง ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลยนะคะ สามารถขึ้นคอได้นะคะ นี่ หลวงปู่สัจจังนะคะ หรือว่าสวง ผิวแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ รุ่นมหามงคลร้อยแปดนะคะ ลายเส้นลายยันแบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ พร้อมขึ้นคอพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ ด้านหลังค่ะ ลายเส้นลายยันชัดเจนนะคะ รายการนี้ห้าร้อย รายการนี้ห้าร้อยนะคะ รายการถัดมา รายการนี้น้องไม่ทราบนะคะว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรแต่น้องเห็นสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นการเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้องไม่ทราบนะคะว่าหลวงพ่ออะไร ถ้าท่านใดชอบนะคะ เป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วนะคะ ชอบอยากเก็บเก็บได้นะคะ รายการนี้ เป็นพระของประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะพี่นะ รายการนี้นะ น้องน่าจะเป็น น้องคิดว่าน่าจะเป็นพระทางสายสปปลาวนะคะ นี่นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อย รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้มีห่วงเชื่อมสามห่วงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ มีห่วงเชื่อมสามารถไปเชื่อมกับพระรายการอื่นได้นะคะ พี่ดูผิวนะคะ ดูเนื้อเลย ด้านหลังนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญไอ้ไข่นะคะ เป็นเหรียญไอ้ไข่นะคะ ออกวัดเจดีย์ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆคลาสสิกดีนะคะ สวยๆคลาสสิกดี ด้านหลังนะคะ รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ วัดวังมะนาว เป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ วัดวังมะนาว ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ สวยๆเดิมๆ วัดวังมะนาวจังหวัดราชบุรีนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่มหาเจิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะคะ ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลย ลายเส้นลายยันตามนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ออกวัดสะมงคลนะคะ นี่นะคะ ออกวัดสะมงคล ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระลีลาหนังตะลุงนะคะ เป็นเนื้อโลหะ ผิวสีทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาหนังตะลุงนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ ผิวสีทองอร่ามเลยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานเต็มแผ่นเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานเต็มแผ่นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีรอยจานเต็มแผ่นสวยๆแบบนี้เลย พระลีลารายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านด่าน เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ สวยๆเก่าๆอีกแล้วนะคะ สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นยันแบบนี้นะคะ ตอกโค้ดชัดเจน รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ แล้วรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบนะคะ เป็นภาพถ่ายเก่าๆของหลวงพ่อทาบนะคะ ด้านหลังมีตะมีสีผึ้งหรือเปล่า น้องคิดว่าน่าจะเป็นสีผึ้งนะคะ อยู่ด้านหลัง ภาพถ่ายหลวงพ่อทาบรายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระบ้านๆนะคะ มาแนะนำให้ได้รับชมรับฟังทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ สามสิบห้ารายการนะคะ ไม่ทราบว่ามีเหรียญไหนรายการไหนนะคะ ที่พี่ๆถูกใจโดนใจหรือเปล่าคะ แต่ถ้าพี่ชมแล้วนะคะ พี่ชอบ พี่สามารถสายตรงโทรหาน้องได้ตลอดนะคะ แต่หากพี่ยังลังเลใจพี่ก็สามารถขอภาพเพิ่มเติมน้องได้เช่นกันนะคะ ร้านของเราราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ น้องคุยง่ายนะคะ คุณลูกค้า สุดท้ายนี้นะคะ น้องขวัญก็ต้องฝากร้านเล็กๆนะคะ เป็นแม่ค้าตัวเล็กๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เข้ามาอุดหนุนร้านน้องกันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของน้องขวัญพาบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้น้องขวัญต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราชม อี พี ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ